ขอพระสังฆราชแพรมาร่วมเสกนะครับ แล้วก็นะครับนี่ เนื้อหามวลสารนะครับเนาะเนื้อหามวลสารมาด้วยนะครับ มาช่วยสร้างด้วยเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับเนาะยุคสงครามอินโดจีนราวๆปี2482เห็นไหมครับ ดูนะครับท่านพี่เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยทองเหลืองเห็นไหมครับนะ ได้ดูนะครับ เนี่ยแคลไซต์นะครับสนิมต่างๆไหมครับ พระหล่อโบราณนะครับเนี่ย พระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะสนิมเขียวสนิมต่างๆนะครับสนิมในเนื้อนะครับเนาะ แล้วก็พระหล่อโบราณอย่าลืมเอาสนิมอย่าลืมเอาตะไบไปด้วยนะครับเนาะตะไบแต่งงานต้องเก่านะไม่คมนะ เนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับสนิมเห็นไหมครับ เนี่ยตะไบเก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับ เนี่ยนะครับ พระแท้นะครับพี่นะพระแท้มันมีเขามีธรรมชาติของเขานะครับ เขามีธรรมชาติให้ดูนะพี่นะมันไม่ได้ของที่แบบ ยุ่งยากอะไรนะครับนะดู เห็นไหมครับ เนี่ยทองเหลืองเห็นไหมครับเนาะทองเหลืองเก่าความเก่าของทองเหลืองความแห้งด้านของทองเหลืองเห็นไหมครับ เนี่ยสนิมต่างๆสนิมในเนื้อนะครับแล้วก็ดูวันณะนะครับเนาะ หล่อโบราณนะครับ ภาษา พระแล้วกันนะเขาเรียกผิวตุ๊กแกไหมครับ โลหะไม่รวมกันนั่นเอง นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ถ้าใครเอ๊ะทำไมนึกไม่ออกก็นะครับเนาะพวกกิ่งฤาษีนะครับที่ยังหาดูได้นะครับเนาะกิ่งฤาษี หลวงพ่อเงินอ่ะที่เล่นเป็นวัดท่ามะไฟเห็นไหมครับเนี่ยสูตรเห็นไหมครับสูตรการสร้างสูตรการผสมเห็นไหมครับ นะครับจะไปเนื้อเนียนกิ๊บเลยเนื้อเนียนกิ๊บเลยนะครับแต่ถามหน่อยนะครับว่า คุณสมัยก่อนคุณหล่อยังไงครับนะเตาฟืนครับลูกพี่นะครับเตาฟืนครับนะครับ จุดหลอมเหลวจุดเดือดนะครับโลหะ5อย่าง7อย่าง9อย่างโลหะแต่ละนิดแต่ละชนิดจุดเดือดต่างกันครับนะครับมันไม่เหมือนทุกวันนี้ครับตั้งอุณหภูมิเหมือนไมโครเวฟอะนะครับ500องศา1,000องศานะครับเนาะต่อให้โลหะ100อย่าง1,000อย่างมันก็ต้องหลอมใช่ไหมครับเพราะมันตีรวมกันไปหมดถูกไหมครับแต่ฟืนนะครับเนาะ เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำไหลเขาก็ตีว่ามันหลอมแล้วเขาก็เทลงไปนะครับแต่จุดเดือดแต่ละ แต่ละอนูของเขาอะแต่ละอนูของเขามันไม่เดือดเต็มที่นะครับมันก็เลยเนี่ยนะครับเขาพูดว่าผิวตุ๊กแก นะครับมันก็แค่นั้นเองพี่ นะครับนะดูธรรมชาติดูการสร้างนะครับเนาะจะมาบอกเฮ้ยมันต้องทองเหลืองดูให้เป็นทองเหลืองนะครับพูดตรงๆนะครับพี่นะครับ <coughs> นะครับทองเหลืองนะครับมันไม่ใช่โลหะที่มีตามธรรมชาตินะครับนะเหมือนนะครับเงินทองเหล็ก สังกะสีนะครับอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ ทองแดงอย่างเงี้ยนะครับทองแดงมีตามธรรมชาตินะครับ ทองเหลืองไม่ใช่โลหะตามธรรมชาติครับนะครับจะมาบอกว่ามันดูให้เป็นทองเหลืองสิ